มาขออนุญาตถามครับจากคุณนรัตน์ครับกราบนมัสการครูบาฉายเจ้าค่ะ ทำใจอย่างไรเวลาได้ยินคำด่าคำชมใจหลงยึดต้องทำอย่างไรคะสาธุค่ะ
คนด่าเราแสดงว่าเขาเห็นค่าเรานะ จริง คนด่าเราเนี่ยแสดงว่าไอ้นี่โอ้เจ๋งว่ะ เขาให้ความสำคัญไง จริงไหมจริงไหมพี่น็อต ฮะ ไม่เจ๋งพอเขาไม่ด่าหรอก เราไม่สามารถไปห้ามคนไม่ให้ด่าเราได้ แต่เรา สามารถ ห้ามใจตัวเองไม่ให้เกลียดเขาได้ เข้าใจไหม ครูบาไม่สามารถห้ามฝนไม่ให้หยุดได้แต่ครูบาพาตัวเองหลบเข้าร่มได้ ครูบาไม่ไปร้องด่าฝนหรอก ตกลงมาทำไมเนี่ย อันนั้นคือวิถีของคนโง่ ไม่ใช่วิถีของนักปราชญ์ พอฝนตกมาก็ไปด่าฝนพอแดดออกก็ไปด่าแดดนั่นคือวิถีของคนโง่ วิถีของคนฉลาดผู้เป็นนักปราชญ์บัณฑิตจะใช้ เขาเรียกว่าจะ อาศัยประโยชน์จากฝนและแดดนั้นได้ เข้าใจไหม เหมือนที่ครูบาบอกว่าผู้ฉลาดย่อมหาประโยชน์ได้จากทุกสิ่ง มีใครไปห้ามคนอื่นไม่ให้ด่าเราได้ล่ะ แต่เราหาประโยชน์จากสิ่งนั้นได้ เขามาด่าเราเรารู้สึกเกลียดรู้สึกโกรธเห็นใจตนเอง ยกมือใส่หัวเลยสาธุ เป็นอย่างที่คำพระพุทธเจ้าสอนจริงๆผู้ที่ ชี้ให้เห็นโทษในใจของเรานั่นคือครูบาอาจารย์ของเรา คนที่สามารถแย่ให้อารมณ์เราโกรธขึ้นมาได้จงเห็นเขาว่า คนเหล่านั้นคืออาจารย์เรา มันง่ายแค่นี้แหละถ้าเรามองเข้ามาดูในหัวใจนะแต่ส่วนใหญ่มันมองดูเขาก่อนไง นะ ครูบาเคยได้ยินเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเล่าให้ฟัง มีตาคนหนึ่งเกลียดวัดเกลียดหลวงปู่มาก ทุกวันจะมาด่าหลวงปู่อยู่หน้าวัด นะหลวงปู่ฉันข้าวเสร็จปุ๊บจะถือเก้าอี้ไปด้วย ถ้าจะถือเก้าอี้ไปนั่งรอเลย ไปนั่งรออยู่หน้าวัด และไอ้ตาคนนั้นก็จะมาตลอดเลยก็จะมาด่าหลวงปู่ด่าเสร็จปุ๊บถึงเวลาก็แยกย้ายกันกลับ ไอ้คนด่าก็กลับหลวงปู่ก็กลับวัดทุกวันทุกวันทุกวันเป็นเดือนเดือน นะหลวงปู่ก็ไปทำอยู่งั้นตลอดจนวันหนึ่งตานั้นไม่มาแล้ว หลวงปู่ไปไม่เห็นไม่มาด่าเราว่าวันนี้ นะตานั้นไม่มาอีกแล้ว นะท่านก็เลยให้คนไปดู นะไปดูสิ ตานั้นบอกขี้เกียจด่าแล้ว <laughs> ขี้เกียจด่าแล้วไปนั่งฟังเฉยๆมันจะเหนื่อยตรงไหนไอ้คนด่าเราสิมันเหนื่อยพูดทั้งวันน่ะ ลองดูสินะแล้วก็ไปนั่งฟัง อยู่เฉยเสร็จถึงเวลาก็กลับ จงหาประโยชน์จากสิ่งนั้นซะ ครูบาไม่ได้พูดเป็นวาทกรรมเป็นวาทศิลป์เป็นคำพูดเฉยๆนะ คำว่าผู้ฉลาด นะย่อมหาประโยชน์ได้จากทุกสิ่ง คำคำนี้คำเดียวนี่ทำให้คนบรรลุธรรมได้เลยนะ ฟังให้ดี นะ คำคำนี้คำเดียว ทำให้คนอยู่เหนืออารมณ์ได้เลย ให้ดี เราไม่ได้พูดเป็นเพียงแค่คำพูดที่มันสวยหรูเป็นวาทะ เป็นแค่เขาเรียกอะไรคำพูดที่เป็นปรัชญาเพราะนี่ไม่ใช่ปรัชญา เพราะนี่คือประสบการณ์จริง นี่คือความจริง นะ คนใดทำใจได้อย่างนี้ นะเชื่อได้เลยว่าบุคคลนั้นย่อมเข้าถึงธรรมแน่นอน